สิกล้าจับบ่ล่ะ <laughs> FC สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท คลิปนี้เราอยู่คนอะไรกับนานันคือเก่านะคะ คลิปนี้นานันสิพาเฮาไปหาอยู่หากิน มื้อนี้คือไปหาขุดกบขุดกะปูนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าฮูนี้นี่มันจะมี
ฮูใหญ่เด้อนี่
ฮะ เห็นแล้วบ่ โอ้ ฮูใหญ่ นึกว่าได้ยินว่าปูใหญ่ ก็เลยตื่น เอ้า คือเห็นไวแท้นะคะทุกคน เบิ่ง มาลุ้นนำกันนะคะ
มาลุ้นกันเด้อ
นี่มาลุ้นเบิ่งว่าจะเป็นฮูอีหยัง
ดินมันเหนียวเนาะ มันยังบ่อันนี้อยู่ ป๊าด ฮูใหญ่แท้นะ ใส่ปูตัวใหญ่อยู่ ขนาดนี้นี่ จุดปู โอ้ เด้อ
โอ้ย ได้แล้ว
ปูตัวใหญ่
โอ้ เป็นน้องกะปู
แต่นั้นมีกบแล้วเพราะมันเปียกเนาะ
อ๋อ ถ้ามีกบ ถ้าจะมีกบต้องอันนั้นบ่ แห้งๆ บ่
แม่น มันเปียก ถ้ามีกบมันน้ำมันเหนียว มันจะเปียก อ๋อ มันจะมีแต่บ่มี มันตัวเอา
ปูตัวแม่บ่
ตัวผู้
เอาตัวผู้ ว่าสิมาเอาอันกบจักหน่อย ได้กะปูน้อยจ้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งอีกฮูหนึ่ง
แล้วเบิ่งฮูนี้
ตรงนี้ นี่ฮู
ฮูใหญ่ๆ ไหม
อันนี้คือฮูใหญ่ละ ในระดับที่แบบเราเห็นว่ามันผิดปกติน่าจะต้องมีตัวอย่างอยู่ข้างในแน่นอนนะคะ อ่ะ ได้ละ อันนี้หน่อยหนึ่ง บ่ลึกเข้าฮูนั้น โอ้ย
โอ้ ตัวแม่
อ๋อ ป๊าด นั่นกันเพื่อน้องจะขุดลงไปได้นะ เราก็ขุดน้องขึ้นมา ได้สองตัว ตัวผู้กับตัวแม่นะคะทุกคน
ป๊าด ฮูใหญ่แท้เนาะ
หมดแล้วบ่อันนั้น
ยังหลายแท้ คือกะปูนะ
ป๊าด พวกน้องนาเฮานะ ฮูหลายทุกคน ฮูกะปู ฮูกบ ถ้าเกิดเฮามาแค่ว่าเฮาจะพาเบิ่งว่าฮูใดที่เฮาจะได้กบ หรือฮูใดเฮาจะได้ปู แต่ว่ามีฮูนี่หลายเนาะนั่นเนาะ
หลายนะ แต่ดวงดีเด้อ ได้หางเชือกกับส้นเดี๋ยวก็กะปูนะ โอ้ ตัวนี้เป็นตะลึกแท้ โอ้ บ่าวดอกตัวนี้
บ่เอาดอกเนาะ
ลึก ครับ
อ่ะ เศร้าละนะคะ เลี้ยวเบิ่งฮูเมื่อกี้นี้คือส่งแบบใหญ่ๆ นี่ลึกๆ กันเลย เอาพอละนะคะ ก็วันนี้ก็คือได้กะปูมาสองตัวเนาะ ตัวแม่กับตัวผู้นะคะ ก็เบิ่งก่อนว่าสิเอาไปเฮ็ดอีหยังกิน สรุปอ๋อ ปล่อยน้องลงฮูคือเก่านะ ว่า อุ๊ย เดี๋ยวอีหล่าลองขุดเบิ่ง ก็เพื่อสิได้จักโตนำหมู่แน่นะคะ อุ้ย เห็นแล้วน้องกะปู แต่ว่าสิกล้าจับบ่ล่ะ <laughs> FC ว่ะ อีหล่าคือว่าคือจักเทื่อนะคะ เบิ่งชุดมาหากะปูก็บ่คือแล้ว เอา อยู่โคกก็ใส่ชุดสวยได้นะคะ อีหล่าตั้งใจก่อน นึกว่าจับอันโตอีหยังเกาะ แมงจิโปมตอนนั้นนะคะ อันนี้อีหล่าจะจับน้องกะปู ขอจับหน่อย อุ้ย ทุกคน นี่ไง ได้แล้วนะคะ หนึ่งตัว พอแล้วนะคะ เอาตัวเดียวก็พอนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาหน้าดันก่อนนะคะ ว่าได้ตัวหนึ่งแล้วจังไดก็เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวอีหล่าขอตัวกันเด้อ จังไดก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย